จากการที่กระทรวงศึกษาธิการทำหนังสือถึงกระทรวงพาณิชย์นะครับ ในการขอให้พิจารณาแต่งตั้งให้ผู้อำนวยการสถานศึกษา รวมถึงบุคลากรในสถานศึกษานั้นมีอำนาจถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่นะครับ ที่จะยึดพวกบุหรี่ไฟฟ้า หรือว่าของผิดกฎหมายตามพรบที่เกี่ยวข้องนะครับ ในประเด็นนี้นะครับ คุณธีร์ ภวังคนันท์รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานท่านก็มาแสดงความคิดเห็นนะครับว่าในประเด็นนี้ครับการมอบหมายให้บุคลากรของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา แล้วก็สถานศึกษานั้นตรวจค้นบุหรี่ไฟฟ้า บริเวณหน้าประตูโรงเรียน บริเวณในและนอกสถานศึกษาทุกวันนะครับ ที่ผ่านมาก็ถือว่าได้ผลในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าเป็นการสนธิกำลังร่วมกับทางกระทรวงพาณิชย์ ทางมหาดไทย ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แล้วก็หน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องนะครับ มันก็จะมีการกวดขันในระดับหนึ่ง แต่ก็ยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้จริงจังนะครับ ฉะนั้นการที่จะให้บุคลากรในการศึกษานั้นมีอำนาจในการตรวจยึดก็น่าจะ สามารถช่วยบรรเทาปัญหานี้ได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ถือว่าไม่เป็นภาระของบรรดาครูนะครับ ที่ต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้ นอกจากนี้ครับในเรื่องของการที่จะมอบอำนาจให้นะครับ ก็จะทำให้คุณครูนั้นนะครับ พบความผิดซึ่งหน้า อย่างเช่น ผู้ปกครองพกบุหรี่ไฟฟ้ามา หรือมีร้านค้าที่จำหน่ายอยู่ใกล้โรงเรียนนะครับ เดินไปพบพอดีเลย ถ้ามีอำนาจในความเป็นเจ้าหน้าที่นะครับ ตามพรบที่เกี่ยวข้องนี้นะครับ ก็จะสามารถที่จะยึดได้ทันทีนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าจะเป็นการช่วยกวดขันอีกทางหนึ่ง แล้วก็จะสามารถที่จะทำให้ เรียกได้ว่าบรรเทาปัญหานะครับ ได้ลงอีกเยอะเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกก็คือไม่ได้เป็นการเพิ่มงานอย่างแน่นอนครับ เพราะว่าเรื่องนี้ถือว่าเป็นภาระงานปกติที่ครูนั้นจะต้องดูแลนักเรียน แล้วก็ป้องกันเฝ้าระวังนะครับ ไม่ให้นักเรียนนั้น เข้าถึงพิษภัยของบุหรี่แล้วก็บุหรี่ไฟฟ้าครับ